คลิปนี้ผมทำสองเวอร์ชั่น ถ้าคุณเป็นลูกค้ากดดูเวอร์ชันแรก อย่าไปดูเวอร์ชันสอง แต่ถ้าคุณเป็นร้านค้า คุณข้ามเวอร์ชันแรกไปดูเวอร์ชันสองได้เลยครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมารีวิวนะครับ ถึงเหตุผลทำไมลูกค้าส่วนใหญ่ เลือกผลิตภัณฑ์ Thor Active Sound ในการแก้ไขในการเปลี่ยนเพื่อให้เสียงมันดีกว่าท่อเดิมๆ รถบางคันมีขีดจำกัดในเรื่องของเสียงท่อ บางคันเป็นไฮบริด บางคันเป็นเครื่องดีเซล ไม่สามารถที่จะทำเสียงให้เป็นแบบ supercars ได้ วิธีการแก้ไขก็คือผลิตภัณฑ์ที่เป็น Thor Active Sound เข้ามาติดตั้งและเป็น Plug and Play ต่อใช้สัญญาณ แคน อย่างเดียวไม่ต้องตัดต่อสายไฟให้วุ่นวายนะครับ โดยผ่านกล่องตัว อี ซี ยู ของเขาตัวนี้นะครับ แล้วสามารถปรับเปลี่ยนเสียงได้หลายรูปแบบได้หลายเสียงเป็นแบบเสียง supercars แล้วก็ยังมีการอัปเดตเรื่อยๆ นี่คือเป็นเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ติดตั้ง Thor นะครับ เพราะมีเสียงอัปเดต เช่นล่าสุดก็จะเป็นเสียง จี ห้าร้อย สี่คูณสี่ ของ Mercedes-Benz ก่อนหน้านี้ก็จะมี Corvette Stingray ซี เจ็ด นะครับ และล่าสุดเร็วๆนี้นะครับ เขาบอกว่าเขาจะออกเป็น Lamborghini ออกมาการปรับเปลี่ยนเสียงของในกล่องตัวนี้เนี่ย เสียงจะเปลี่ยนแตกต่างออกไปแต่ละคัน จะไม่เหมือนกันโทนจะไม่เหมือนกัน ในขณะที่สินค้าตัวอื่น จะใช้เสียงโทนเดียวกันในการปรับเป็นเสียงทุ้มเสียงแหลมแค่นั้นเองครับ และไม่มีตัวใหม่ๆให้โหลด อันนี้คือเหตุผลแรกๆเลย เหตุผลที่สอง ราคาตลาดเรารู้กันหมดแล้ว สินค้า Thor ผมทำราคาให้ถูกที่สุดในโปรโมชั่นสองใบอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน ถ้าแบรนด์อื่นขึ้นแสนกว่านะครับ ถ้าจบในเดือนนี้ราคาของผมจะขึ้นไปอยู่เท่ากับสินค้าแบรนด์อื่น สาม สินค้า Thor Active Sound นำเข้าผลิตจากประเทศรัสเซียในกล่องมีเขียนอยู่นะครับ แล้วก็ใบอินวอยนำเข้าของจริงนะครับ ท่านผู้ชมลูกค้าสามารถเข้าไปดูในเว็บ Thor Active Sound ของรัสเซียได้นะครับ ต้นฉบับเขาอยู่ตรงนั้นเลย แต่อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเนี่ยจากประเทศเยอรมนี หลักฐานอยู่ในนั้น ความจริงคือความจริง ประการที่สี่ การติดตั้ง Thor Active Sound ของเราจะมีอะแดปเตอร์ขาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ยึดติดตั้งนอกตัวรถช่วงท้ายรถนะครับ ให้ feel เดียวกับท่อ ไม่ได้ติดภายในห้องโดยสารด้านหลัง หรือห้องเก็บของห้องเก็บยาง แล้วต้องเจาะผ่ารถลงมา ของเราไม่มีการผ่ารถไม่มีการเจาะรถใดๆทั้งสิ้น มีแต่การเชื่อมยึดติดตั้งเข้าไปอยู่ท้ายรถ ประการที่ห้า มีการรับประกันให้หนึ่งปีเต็ม ภายในหนึ่งปีเราเปลี่ยนตัวใหม่ไม่มีการซ่อม และนี่ทั้งหมดคือ ห้า ประการที่ลูกค้าตัดสินใจเลือกแบรนด์ผลิตภัณฑ์เป็นของ Thor Active Sound สวัสดีครับ เวอร์ชันนี้เนี่ยสำหรับร้านค้าผมจะบอกงี้ฮะว่าถ้าคุณเป็นร้านค้าที่จำหน่ายพวกผลิตภัณฑ์พวกนี้อยู่แล้วแล้วอยากจะรู้ราคากิ้งโทรตรงมาหาผมนะครับศูนย์ แปด สี่ หก หกตัวละสี่นะครับจะได้รู้ราคาตลาดของเราขายราคาเนี่ยแจ้งในเว็บไซต์ชัดเจนไม่ต้อง inbox ไม่ต้องมาสืบเช็คราคากันเราบอกไปเลยนะครับตัวเดียว หกหมื่นเก้าพัน สองใบอยู่ เก้าหมื่นเก้าพัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สินค้าของ Thor เนี่ยนี่ครับอินวอยนำเข้าจากประเทศรัสเซียผลิตที่ประเทศรัสเซียตามที่กล่องมีแจ้งหมดนะครับถ้าคุณยังไปแจ้งลูกค้าอยู่ว่าเป็นของจีนเนี่ยแล้วถ้าลูกค้าเขามารู้ความจริงเขาเนี่ย มันไม่ได้เสียที่ผมมันเสียที่คุณขายของเองที่ไม่ซื่อสัตย์แล้วก็พยายามจะ discredit แบรนด์ผู้อื่นเขาเวอร์ชันนี้จะออกมาแบบ แอบแรงนิดๆจิกๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมรับฟังจากลูกค้ามาเยอะในเรื่องของการให้ข้อมูลนะครับอย่างนี้ครับผมแนะนำจริงๆแล้วเนี่ยทุกร้านมีแบรนด์มี target ของลูกค้าเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับคุณแค่หาจุดแข็งของแบรนด์ของคุณมาแล้วก็หาเซลล์ดีๆนะครับให้คำแนะนำที่ถูกต้องและเป็นความจริงไม่ต้องไป discredit แบรนด์คนอื่นหรอกรับรองว่าคุณขายของได้อันนี้ผมแนะนำนะนะหรือว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าให้ดีคุณขายทุกแบรนด์เหมือนผมอะครับผมไม่ discredit แต่ผมขายทุกแบรนด์นะครับลองเอาผลิตภัณฑ์ Thor ไปใส่ดู อาจจะเป็นหนึ่งในใจคุณแบบยิ่งยงก็ได้ครับ